สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับสกิลในตำนานหงอคงร่างจำแลงแปลงร่างเป็นพุ่มหญ้าเป็นสกิลที่อยู่คู่กับเกม Free Fire มาตลอดนะครับตั้งแต่เกมเปิดแรกๆอ่ะเอาง่ายๆนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นสกิลกดสกิลแรกเลยด้วยนะครับผมอันนี้ผมจำผิดหรือเปล่าไม่รู้นะใครรู้ใครจำได้คอมเมนต์บอกหน่อยว่าสกิลกดสกิลแรกคือสกิลอะไรแต่ถ้าจากความจำผมคร่าวๆเนี่ยน่าจะเป็นหงอคงนี่แหละสกิลกดสกิลแรกนะครับแล้วเมื่อก่อนนี้ผมเล่นโคตรบ่อยเลยเดี๋ยวนี้เรามาย้อนอดีตกันหน่อยครับว่าผมจะเล่นหงอคงเป็นยังไงผมว่าโคตรขี้เหร่ไปดูกันก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้นะครับร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไม่มี refund 100% ตอนนี้หลายๆเกมออกมาเตือนแล้วนะครับผมสำหรับคนที่เติมเกมราคาถูกๆนะฮะมีโอกาสโดน refund ได้ง่ายๆเลยครับแต่ถ้าทุกคนเติมที่ PowerPay ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่อง refund ครับการันตีด้วยผลงานการเปิดมาแล้ว8 ปีกว่าๆนะครับสนับสนุนผมมาอีกปีกว่าๆไม่มีปัญหาลูกค้าโดน refund ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นร้าน Official เป็นร้านที่มีมาตรฐานได้มาตรฐานกับทางเกมนะครับผมเพราะฉะนั้นเติมที่ PowerPay เนี่ยทุกคนหายห่วงได้เลยครับแต่เติ้ลรับประกันได้ครับ3คำจำให้แม่น PowerPay ครับทุกคนครับ โดดแม่งเลยแล้วกันมาคุณผู้ชมวันนี้เรามา4-2นะครับกับเด็กข้างไข่ของเราเราจะมาย้อนอดีตฮะสกิลในตำนานหงอคงพุ่มหญ้าในตำนานครับตัวนี้ต้องบอกว่านิยมมากๆนะเมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่งมีอยู่ตัวเดียวสกิลกดอ่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมาตัวแรกหรือเปล่าแต่จากความจำผมเนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกที่เข้ามาเลยสำหรับสกิลกดนะครับผมถ้าใครจำได้แบบเป๊ะๆลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะ แต่ว่าจากความจำผมน่าจะเป็นหงอคงนี่แหละสกิลกดสกิลแรกนะแล้วผมก็เล่นมาตลอดเลยเล่นตอนนั้นอะเล่นมาตลอดเลยจนคนบอกว่ามึงเล่นสกิลอื่นบ้างก็ได้
Okay.
อะไรแบบเนี้ย <laughs> มาวันนี้เราก็มากับคอมโบสกิลยิงแรงด้วยนะฮะเล่นคู่กับหงอคงจะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวเรามาดูกันมีตัวลงเยอะด้วยนะ น่าจะยิงกันข้างในอ่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปแจมแล้วกันครับ เราได้ทั้งปืนไกลทั้งปืนชาร์จละ อุ้ยชิบหายแล้วมีเสียงใกล้ๆเรา เอางงดิงงดิ หนาวไปดิ ไอ้บอลหมดเฮียละเฮียละเอามันเอามันสวย รีบชุบรีบชุบโอ้โหยังมัวซ้ำอีก มันมีพักพวกมากูตายซะมั้งแบบนี้ รูดอย่างไวน้องกูรูดอย่างไว แต่ใช้ AK แล้วกันนะทุกคนนะเกมนี้ AK น่าจะแรงเรามากับคอมโบสกิลยิงแรงแล้วยังมียิงกันครับ น่าจะด้านหน้าเมืองนู้นเลย อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ตัวหนึ่ง เฮ้ยเสียงนอกตัวหนึ่ง แม่สาวน้อยอยู่ข้างนอก อย่างนี้แหละ โอ้โห ยิงเหี้ยอะไรไม่โดนหัวเลยวะ ระวังนะระวังนะ บอกให้ระวังยังจะวิ่งไปอีกเอา เฮ้ย ไปเด้ดาวไปเด้ มีตัวหนึ่งไกลๆครับ ตามให้พี่ด้วยเดี๋ยวพี่มา
Okay.
ยังหนีไรตัวนี้มันหนีละเนี่ยซ้ายมือกระต๊อบนั้นหรือเปล่า หรือว่าหลังหินวะ มันจุดแดงอยู่ใกล้ๆเฮ้ย หลังหินแล้วแหละแบบเนี้ย โอ้โหแม่งเอ้ยลิงไม่มีประโยชน์เลย <laughs> ต้องแบบว่าเจอลุมจริงๆอะลิงอะนะมันถึงจะมีประโยชน์ ยิงดาวปุ๊บพุ่มยามียาพุ่มยาเอ้ยมีตัว โดดมายังมีตัวหนึ่งนะเมื่อกี้เป็นจุดแดงข้างๆกันอะ อ๋อนี่ไง ดาวไปดิ ดาวไปสองมันมี3จุดนะครับจุดฟ้า น่าจะฝั่งขวามืออะ แบบนี้เก็บของก่อนนี่เพิ่งลง เฮ้ย หาละ บ้าน3ชั้นนะครับนั่นไงเนี่ย มันยิงระเบิดใส่เราแต่แม่งยิงใส่ตัวเองนั้น2ลูกเลย <laughs> ปล่อยมัน เจ็บแล้วไม่กล้าโผล่มาแล้วมั้ง อุ้ยมีแม็กเทพอะ บ้านมันมีแม็กเทพอยากไป เฮ้ย น้องยิงใคร ไง พี่เติมอยู่พี่เติมอยู่ เฮ้ยระวังระวังระวัง มันมีตรงนี้อีกยิงว่า ดาวยังไม่รู้นะแต่น้องวิ่งใส่แล้วไม่ห้าวจัด น่าจะดาวแล้วนะ สวย เดี๋ยวตัวนี้ตัวเดียวบนบ้าน นี่โผล่เราไปเองเราจะไปเอาแม็กเทพ โผล่มาเราตั้ง เนี่ยความจริงเอาลิงก็ได้นะแต่ว่า เราจะเอาหัวมันแค่นั้นแหละ เราจะเคลื่อนลิงไปมันก็ยิงยากแล้วใช่ไหมระยะแบบเนี้ย แม็กเทพก่อนอันดับแรก ความจริงเราซื้อก็ได้นะแต่เปลือง เฮ้ยยิงน้องอีก เดี๋ยวละ เจ็บจัดดาว แตกไปหนึ่งไม่รู้กี่ตัวนะตรงนั้นน่าจะหลายตัวอยู่อุ้ย อุ้ยมันสแกนให้เลยเหรอ แพทใหม่แม่งดีว่ะ แต่ว่าไม่ดีตรงเครื่องบินนี่แหละมันปัญญาอ่อนเกินไปละเครื่องบินอะ <laughs> มันสแกนให้เลยนะว่ามีศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ดาวอีกหนึ่ง แตกไปสวย เนี่ยพอยิงตายปุ๊บแม่งสแกนให้เลยเห็นปะ ตัวบนฟ้าแน่เลยแม่งมาไวจัดผมว่า เนี่ยมีจริงด้วย มีจริงคุณผู้ชมผมว่ามันจะลงมาเอาผมเลยอะไอเนี่ย ต้องยิงต่อให้มันรู้ตัวก่อน มันยิงยากแท้วะ ผมขึ้นไปดักรอแม่งเลย เนี่ย ดาวไปดิ ลึงป้องเหรอมานี่ เฮ้ยมีหลังนะ เมื่อกี้จุดแดงขึ้นหลังเห็นปะ บนฟ้าหรือเปล่านี่ไงดาว แตกไป เนี่ยเห็นปะพอยิงแตกปุ๊บแม่งสแกนเลยดีมาก ผมขี่รถไปครับ ยิงไม่ได้ปล่อยแม่งก่อนใครลอสมาโมโคมา เราเล่นยิงแรงอยู่แล้วไม่ได้เล่นเน้นยิงหัว บอกเลยอัดตัวแบบโหดๆเลย AK ตัวนี้ AK ดากอนนะครับผม AK มังกรขาวนี่ 2,000 อันนี้ 2,000 อะไร 2,000 เรามี 800 อ่ะ เอ้าได้เฉยเอ้าคืออะไร อ๋อมันแจกปืนฟรี ไม่เอาเราเล่น AK นี่แหละ เล่น AK แล้วกันอันนี้มันเพิ่งอัปเดตวันเดียวเองนะผมมาเล่นเนี่ย มันอัปเดตแบบนี้มีเครื่องบินอู้ไร้สาระมาก คนมันขึ้นนะเมื่อกี้มี13นี่มา16ให้ชุบกันโอ้ย หัวแตก ตะลึง จะวิ่งผ่านไปอยู่แล้วสกิดทำไม สกิดก็ไม่ตายนะนั่นน่ะ แล้วน้องยิงใครอ่ะ ตรงไหนของมันวะ แสดงว่ามีตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวละผมเจอไอ้วอลมาละ เนี่ย นี่เป็นไงประโยชน์ลิง ยิงวืดปุ๊บมันเสียจังหวะนะพวกเนี้ยจริงๆแต่ถ้ายิงโดนปุ๊บเรากลายเป็นเราที่เสียจังหวะเอง <laughs> มันมีข้อเสียตรงนี้แหละถ้าโอไลออนเนี่ยแน่นอนเลยอันนั้นอะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับโอไลออนมันต้องเสีย skill อะคือมันต้องสละ skill หนึ่งไปให้ไอตัวมิเกลอะนะครับผม ขึ้นมา14อีกแล้ว คือคนชุบกันเลยแต่มันเห็นคนตลอดเลยว่าดูดินะเห็นปะ เห็นคนอีกอะมันมีจุดน้ำเงินค้างอยู่อะมันก็ดีเหมือนกันนะ มันทำให้คนยิงกันแบบหาคนได้ง่ายขึ้น น่าจะหาคนได้ง่ายขึ้นอะ เออ ต้องสลับตัวยิงเจ็บหนัก ตัวนี้63ดาวไปหนึ่งเอาแตกเลยสวย น่าจะมีอีกนะตรงนั้นเพราะว่าผมยิงตายแค่ตัวเดียว แต่มันมี2เมื่อกี้เนี่ยแต่มันหมดที่เฉยแต่ข้างบนมี2ตัวเห็นปะ ขึ้นหลังคาแม่งเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนป้องกัน ลงมาละ เป็นไฟไปกิน ถล่มเลย ถล่มเลยน้องถล่มเลยน้องสวย มีได้แต่ไหนเฮ้ยว้าว เฮ้ย ไปแล้วจ้ากูกับเตก ปัญญาแป๊บ15คิวละมาดิเหลือ5คนสุดท้ายผมว่า3คน อาจจะตี้เดียวกัน หรือเปล่า มีตัวหนึ่ง ปืนไฟมาเหรอ เอาปืนไฟกลับไม่โกงยิงมายิงกลับแค่นั้นแหละ โดนด้วยผมบี้เลย คนละตี้เหรอมันยิงกันเฉยเลย ไงวะ เฮ้ย สวย ดาวอีกมาดิ ตรงนี้ตรงนี้ แปลงร่างล่อแม่งเลย ปึ๊บ อะไรอ่ะยังไม่ได้พันทันโผล่ไอ้วอลเลยอะไรอ่ะ เราตาย2-1แพ้ กูงง โอ้พลาดเกินอะไรวะ เอาจริงๆนะผมตั้งไอ้วอลแล้วยังไม่ทันโผล่ไอ้วอลผมเลยนะยิงผมได้ไง เฮ้ยมุมนี้ไม่เคยโดนยิงเอาจริงๆนะ โอ้ประสบการณ์ โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ